สวัสดีครับ ก็ ในช่วงนี้นะครับที่ มีเวลาว่างมากอยู่นะครับก็ได้ รวบรวมนะครับแนวข้อสอบเข้าม.4 นะครับจริงๆแล้วก็ส่วนหนึ่งมาจาก เพื่อนๆของนักเรียนม.3 นะครับที่ได้ สอบถามนะครับที่เขาไปซื้อหนังสือเตรียมสอบมานะครับทีนี้ครูก็ลองรวบรวมมาแล้วก็สรุปมาเป็น10 ข้อก่อนนะครับทยอยทำนะครับ ในช่วงที่ยังว่างๆอยู่ นะครับ <coughs> มาดูข้อแรก นะครับจากโจทย์เขาบอกว่า2กำลัง n ลบ2ยกกำลัง n ลบ1ส่วนด้วย3คูณ2กำลัง n ลบกับ4คูณกับ2ยกกำลัง n ลบ2ทั้งหมดคูณกับ3ยกกำลังลบ n บวก2ส่วนด้วย7ยกกำลัง1ลบ n คูณกับ2ยกกำลัง n บวก3นะครับ ทั้งหมดส่วนด้วย3ยกกำลังลบ n ลบ1คูณกับ2ยกกำลังลบ n บวก2ทั้งหมดส่วนด้วย7ยกกำลัง n ลบ1นะครับ ทีนี้ ถ้าจะสังเกตเห็นว่าจากโจทย์เนี่ย <coughs> บางคนบอกอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับสำหรับ นักเรียนบางคนนะครับโดยเฉพาะนักเรียนที่อาจจะไม่ได้เรียน คณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับอาจจะไม่ได้เจอบ่อยนักนะครับให้สังเกตตัวนี้ครับ ใน ชุดแรกก่อนนะครับขออภัย ในชุดแรกก่อนคือนี้ เนื่องจากว่าในพจน์เนี้ยมันมีการลบกันอยู่ นะครับทีนี้ วิธีการทำครับหลักการง่ายคือสังเกตครับตามความหมายของเลขยกกำลังครับฐานเดียวกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกัน ฐานเดียวกันหารกันนำเลขชี้กำลังมาลบกันอย่างตรงนี้เนี่ยคือ2ยกกำลัง n ลบ1ความหมายก็คือหารกันนั่นเองครับก็คือ2กำลัง n ส่วนด้วย2กำลัง1โอเคไหมหรือเราอาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้ครับ2กำลัง n คูณกับ2ยกกำลังลบ1เห็นไหม ฐานเดียวกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกัน แต่บวกกับลบ1นั่นเอง นะครับทีนี้เราก็ดึงตัวประกอบร่วมออกมาได้นะครับเพราะว่าในพจน์เนี่ยมันมีค่าเท่ากับตัวนี้แล้วนะครับในพจน์เนี่ยมันมีค่าเท่ากับตัวนี้แล้ว <coughs> มันมีอะไรเหมือนกันครับมี2กำลัง n ครับก็ดึง2กำลัง n ออกมา ข้างในก็เหลือ1ลบกับ2กำลังลบ1นะครับส่วนด้วย ข้างล่างมีอะไรเหมือนกันครับ2กำลัง n ถูกต้องไหม ก็ดึง2กำลัง n ออกมาอีก ข้างในก็เหลืออะไรครับ3ลบกับ อะไรเอ่ย4คูณกับ2กำลังลบ2นะครับ โอเคไหม ดูนะทั้งหมด คูณกับ นะครับ3ยกกำลังลบ n บวก2นะครับ คูณกับ2ยกกำลัง n บวก3ลบ n แล้วก็ บวก2นะครับทั้งหมด ส่วนด้วย7ยกกำลัง1ลบ n บวก n ลบ1นะครับแล้วก็คูณกับ3ยกกำลังลบ n ลบ1อันนี้นะ จะได้อะไรครับ จากตรงนี้ก่อน2กำลัง n ครับ2กำลัง n กับ2กำลัง n ตัดกันได้ โอเคไหม เหลืออะไร ก็เหลือ <coughs> เท่ากับ1ลบ2กำลังลบ1ก็คือ1ส่วน2ส่วนด้วย3ลบกับ4คูณกับ1ส่วน4นี่ชุดแรกนะครับ คูณกับ3ยกกำลังลบ n บวก2คูณกับ ดูซิมีอะไรตัดได้2ยกกำลัง n บวก3ลบ n บวก2 n กับลบ n ตัดกันได้ไหมครับได้ ถูกไหมก็จะเหลืออะไรครับ2กำลัง3บวก2 3บวก2ได้เท่าไหร่ครับ5ส่วนด้วย7กำลัง1ลบ n บวก n ลบ1ลบ n บวก n บวก n ตัดกันได้1ลบ1ตัดกันได้ นะครับตัดกันหมดก็เหลืออะไรครับ7ยกกำลัง0นะครับ คูณกับ3กำลังลบ n ลบ2โอเคนะครับ ทีนี้เราก็นั่งดูต่อครับพจน์หน้าครับ1ลบ1ส่วน2ได้อยู่แล้วแต่เราเห็นไหมครับ4ตัด4ข้างล่าง นะครับ มาดูครับชุดหน้าก่อนนะครับ1ลบ1ส่วน2ได้1ส่วน2ส่วนด้วย4ตัด4เหลือ1 3ลบ1ได้2นะครับ คูณกับ 3กำลังลบ n บวก2ข้างล่างมันมีถูกไหมข้างล่างมันมี3กำลังลบ n ลบ2ด้วย ย้ายขึ้นไปกลายเป็นบวก n แล้วก็บวก2แล้วก็คูณกับ2กำลัง5นะครับ มาดูต่อนะ ลบ n บวก n ตัดกัน นะครับ ทีนี้ครับ และไอ้ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ทำไง มาดูครับมันก็คืออะไรครับ2กำลังลบ1ส่วน2โอเคไหมครูค่อยๆไปนะ คูณกับ3ยกกำลังอะไรครับ4ถูกไหม3กำลัง4ถูกไหมเนี่ยเดี๋ยวกันนะ โอ้มันเป็นลบ n ลบ นี่ผิดตรงนี้ฮะ มันเป็นลบ n ลบ1นี่ไม่ใช่ลบ2ขอโทษทีครับ เพราะฉะนั้นย้ายขึ้นมามันก็ต้องกลายเป็น บวก1เดี๋ยวแก้ก่อนนะครับ2บวก1ได้3กลายเป็น3กำลัง3แล้วก็คูณกับ2กำลัง5นะครับ ไอ้2ข้างล่างเนี้ยครับมันคือ2กำลัง1ข้างล่างเป็นบวกย้ายขึ้นมาก็กลายเป็นลบกลายเป็น2กำลังลบ2คูณกับ3กำลัง3แล้วก็คูณกับ2กำลัง5นะครับก็จะได้2กำลัง3คูณกับ3กำลัง3มีค่าเท่ากับ2คูณ3ทั้งหมดกำลัง3 2คูณ3เป็น6ได้6กำลัง3 6กำลัง3มีค่าเท่ากับ216ครับเสร็จแล้วครับ ตอบข้อคอควายครับ โอเคไหมฮะเอาลองดูก่อน ผ่านนะครับต่อไปเป็นข้อที่2นะครับ ข้อที่2ครับ3ยกกำลัง1 2 3 4 5 7อ่านนี้ยังงงนะมันต้องอ่านว่าอะไรครับ3ยกกำลัง123,457มีหลักหน่วยตรงกับข้อใด มันหมายความว่าไง ไอ้ยกกำลังเนี่ยมันได้เท่าไหร่ไม่รู้แหละ ถูกไหมได้เท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่สนใจแค่หลักหน่วยหลักสุดท้าย มันจะได้กี่หลักไม่รู้ครับแต่เอาหลักสุดท้าย ว่ามันมีค่าเท่าไหร่ ยากอะไรครับแสนกว่าครั้งถูกไหม มี3ทั้งหมด 123,457 ตัวคูณกันเนี่ย คูณกันเลยไหมเราก็ ไหนลองสิ3กำลัง1เท่ากับ3 3กำลัง2เท่ากับ9 3กำลัง3เท่ากับ27 3กำลัง4เท่ากับเท่าไหร่ครับ81 3กำลัง5เท่ากับ243เราทำไปเรื่อยๆเนาะวันนี้3กำลัง6จะเท่ากับ729 3กำลัง7เท่ากับ2187 3กำลัง8จะเท่ากับ6,561แต่เดี๋ยวก่อน สังเกตหลักหน่วยฮะ หลักหน่วยแต่ละตัวมันลงท้ายด้วยอะไรครับดูนะฮะ3 9 7 1 3 9 7 1เห็นไหมมันจะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะ หลักหน่วยจะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นหมายความว่า มันจะมีชุดละกี่ตัวครับ ชุดละ4ตัว ถูกไหมมันก็จะวนเป็นอะไรครับ3 9 7 1วนแบบนี้ไปเรื่อยๆโอ้ดีใจฮะเราไม่ต้องเอามาตั้งไม่ต้องคิดถึง แสนกว่าครั้ง คิดยังไงครับ ยกกำลังเท่าไหร่123,457เอามาหาร4เพราะมันจะรอบละ4ตัวไงฮะ4 3 12ไหมฮะ ใส่0ดึง3ลงมาดึง4ลงมา4 7 28 4 8 3 2เหลือเศษ2ดึง5ลงมา4 6 24เหลือเศษ1ดึง7ลงมา4 4 16เหลือเศษ1โอเคไหม เหลือเศษ1นั่นหมายความว่าได้กี่รอบครับได้ 30,864 รอบ แต่เศษกี่ครั้งฮะ เศษ1นั่นเอง เศษ1หมายความว่าไงฮะมันก็นับ3971 3971 3971ไปทั้งหมด 30,864 รอบแล้วเหลืออีก1ครั้งแน่นอนครับอีก1ครั้งที่เหลือต้องลงด้วยเลขอะไรครับเริ่มจากเลข3ครับ นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือคอควายครับ3 ข้อนี้ใครไม่เคยเจออาจจะทำไม่ได้ ลองดูซิงงไหม ช้าๆนะช้าๆ ดูจากทรงแล้วเดี๋ยววันนี้จะเฉลยไปก่อน5ข้อนะ2ข้อนี้ใช้เวลาไปแล้ว12นาที นะครับ ต่อไปครับข้อที่3ถ้าพื้นที่ผิวทั้งหมด6ด้านของรูปลูกบาศก์ A B C D E F G H เป็น216ตารางหน่วย พื้นที่ ของรูปสามเหลี่ยม AEG จะเป็นเท่าไหร่ เห็น AEG หรือยัง นี่ A E G ครูขออนุญาตทำเส้นปะสีแดงประกอบ สามเหลี่ยมอันไหน ถูกไหม ถ้าตามหลักเนี่ย พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมคือเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง แน่นอน ความสูงคือ AE ฐานคือ EG AE มันก็คือความยาวด้านของไอ้ ลูกบาศก์ลูกนี้ นะครับถามว่าหาได้อย่างไร หาได้อย่างไร ก็โจทย์บอกว่ามีพื้นที่ผิวทั้งหมด216ตารางหน่วย ถ้ามีพื้นที่ผิวทั้งหมด216ตารางหน่วย พื้นที่ผิวแต่ละหน้าเป็นเท่าไหร่ครับ แต่ละหน้า จะเท่ากับ ก็ลูกบาศก์มีกี่หน้า6หน้าก็เอาพื้นที่ผิวทั้งหมดมาหารด้วย6ครับ6 38เหลือเศษ3 6 6 36ได้36ตารางหน่วย หน้าหนึ่ง36ตารางหน่วย แต่ในหนึ่งหน้ามันคือสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถูกไหมครับพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านคูณด้าน ถูกไหมฮะอะไรคูณกันได้36นั่นก็คือเท่าไหร่ คิดสิ เท่าไหร่ครับ6 6 36ถูกไหมฮะเราก็จะได้ว่าความยาวด้าน แต่ละด้าน สักครู่นะครับ เอาใหม่ขออภัยฮะความยาวด้านแต่ละด้าน จะเท่ากับ6หน่วย เพราะฉะนั้นครับ ก็จะได้อะไรออกมาแล้วครับความยาวของอะไรด้วยนั่นเอง AE ก็จะเท่ากับ6ได้ AE แล้วต่อไปทำไงครับเราต้องหาอะไรครับ หา EG ถูกไหมฮะต้องหา EG ตรง EG เนี่ยเราสังเกตเห็นว่า EG มันก็คือด้านด้านหนึ่ง ดู EG ตรงนี้นะฮะ EG แล้วก็เลยบอกว่าจากสามเหลี่ยม E F G เห็นสามเหลี่ยม A F E F G ไหมฮะ ครูใช้อีกสีหนึ่งให้ดู สีเขียวอ่อน เหมือนจะมองไม่เห็น เปลี่ยนเป็นเหลือง E F G คือด้วยมุมสายตาของเรามันอาจจะไม่ได้เป็นสามเหลี่ยม สวยงามนะแต่จริงๆแล้วมันก็คือสามเหลี่ยมมุมฉาก แน่นอนครับถ้าพูดถึงสามเหลี่ยมมุมฉากนึกถึงใครครับพีทาโกรัสครับ จากสามเหลี่ยม EFG เป็น สามเหลี่ยม มุม ฉาก นะครับก็จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสก็จะได้อะไรครับด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองเท่ากับผลบวกของกำลังสองของด้านประกอบมุมฉาก ก็จะได้ EG กำลังสอง เท่ากับ EF กำลังสอง บวกกับ FG กำลังสอง EF ก็คือ6เพราะมันคือความยาวด้านก็เป็น36บวกกับ36จะได้72นะครับเอาล่ะ อะไรยกกำลังสองได้72ครับไม่มีเป็นจำนวนเต็มครับ ตอบติดรูทได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ได้มีตัวเลือก นะครับ อาจจะเป็นเติมคำก็ได้ ก็จะได้รากที่2ของ72หรือถอดเท่าที่ถอดได้ก็จะเป็น36คูณ2ถูกไหมฮะ36ถอดออกมาได้6ได้คำตอบคือ6รูท2จากนั้น โจทย์อยากรู้พื้นที่สามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นพื้นที่สามเหลี่ยม AEG เท่ากับ เศษ1ส่วน2คูณฐานคือ EG อย่างที่บอกครับก็คือเท่าไหร่ครับ6รูท2คูณกับความสูงก็คือ AE ก็คือ6นะครับ2ตัด6ได้3 6คูณ3เท่ากับ18รูท2นะครับตารางหน่วยนั่นเองครับเสร็จแล้ว ข้อที่3เจอโจทย์ลักษณะนี้อาจจะบอกว่าถ้าไม่เคยเจอ จะต้อง พยายามฝึกทำ นะครับทำให้หลากหลายรูปแบบ มองให้ได้ว่า เราจะต้องทำยังไงให้ได้คำตอบ เราจะใช้อะไร เขาบอกให้ไปดูที่คำถามโจทย์ถามหาอะไรและย้อนกลับ ถามหานี้ทำไงถึงจะรู้ แต่ถ้าบอกไม่มีความรู้เลยอันนี้ตอบยากเลย ไงต้องฝึกฝนนะฮะเพราะว่าตอนนี้เรามีเวลากันอยู่ นะฮะ วันสอบมันอาจจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนนี้ตอบไม่ได้ให้รอฟังประกาศของทางโรงเรียน นะครับ ต่อไปครับข้อที่4 125กำลัง3คูณ12กำลัง7คูณ18กำลัง3คูณ15กำลัง2ทั้งหมดหารด้วย64คูณ100กำลัง5คูณ243กำลัง3มันใช้คำว่าหารเนี่ยฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้ ครูก็เขียนนี่ไอ้ก้อนเนี้ย นะฮะ ก็คืออะไร125กำลัง3คูณ12กำลัง7คูณ18กำลัง3คูณ15กำลัง2หารด้วยอีกก้อนนี้ ไม่สวยไม่สวยคิดไหม หารด้วย64คูณกับ100กำลัง5คูณกับ243กำลัง3นี่ความหมายเป็นอย่างนี้ฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็ มานั่งหารเอาแต่มันอยู่ๆมันจะหารโอ้โหมันเยอะมากเลย ใช้ความรู้เรื่องเลขยกกำลังครับ125คืออะไรครับ5กำลัง3ทั้งหมดก็ยกกำลังอะไรทีนึงครับ3คูณกับ12คือ3คูณ4แต่4ก็คืออะไรครับ2กำลัง2แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง คูณกับ18 18คือ9 2 18 9คือ3กำลัง2คูณกับ2ทั้งหมดยกกำลัง3คูณกับ15มาจาก3คูณ5 15ทั้งหมดยกกำลัง2เอาแค่ข้างบนเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเลขซ้ำกันไม่กี่ตัวเหลือแค่2 3และ5มันอาจจะมารวมกันได้ตัดทอนก็ได้64ครับบางคนคุ้นเคยก็คือ2กำลัง6 2 2 4 4 2 8 8 2 16 16 2 3 2 32คูณ2ได้64ครับมี6ตัว100มาจาก10คูณ10แต่10มันก็คือ2คูณ5 2คูณ5เป็น10ถูกไหมฮะ ก็จะได้2กำลัง2คูณกับ5กำลัง2นั่นเองฮะหรือว่า25คูณ4ได้100ครับ ทั้งหมดยกกำลัง5อีกครั้งหนึ่งครับ คูณกับ243 243คืออะไรครับ 3กำลัง15เลย หรือมาจาก3กำลัง5ขออภัยนะไอ้3กำลัง15เนี่ย มันเอาไปยกกำลัง3เรียบร้อยแล้วนะโทษที มาจาก3กำลัง5ก่อน3 3 9 9 3 27ถูกไหม9 3 27นะ27คูณ3ได้81แล้ว81คูณ3ได้213มันมาจาก3กำลัง5เดี๋ยวเขียน3กำลัง5ก่อนขออภัยครับ จะเท่ากับ5กำลัง9คูณกับ3กำลัง7คูณกับ2กำลัง14คูณกับ3กำลัง6คูณกับ2กำลัง3คูณกับ3กำลัง2คูณกับ5กำลัง2ทั้งหมด หารด้วย2กำลัง6คูณกับ2กำลัง10คูณกับ5กำลัง10คูณกับ3กำลัง15นะครับ บางคนก็บอกว่าตัดเลยได้ไหม ได้หรือจะรวมก่อนก็ได้ฮะ เอา5ก่อน ข้างบนใน5กำลัง11คูณกับ3กำลังอะไร7เดี๋ยวตัดนี่5กำลัง9กับ5กำลัง2หมด3กำลัง7กับ6เป็น13นะครับ13กับอีก2เป็น15 2กำลัง14 14กับอีก3เป็น17ได้2กำลัง17ถูกไหมเช็คก่อนนะ ข้างล่างครับ2กำลัง6กับ2กำลัง10ได้2กำลัง16คูณกับ5กำลัง10แล้วก็คูณกับ3กำลัง15ทีนี้ฮะฐานเดียวกันคูณกันนำเลขชี้กำลังไป บวกกันฐานเดียวกันหารกันนำเลขชี้กำลังไป ลบกัน สร้างเส้นขั้นกัน นะครับ ได้5ข้างล่าง10ข้างบน11 3กำลัง15กับ15หมดไป2กำลัง17หารได้2กำลัง16ก็เหลือ2นะครับ จากนั้น5คูณ2ได้10ครับเสร็จแล้วครับ ตอบข้อคอ y โอเคไหม พอได้ไหมครับ ต่อไปนะครับข้อที่5โห เลขยกกำลังอีกแล้ว ไม่เป็นไร ทำอย่างนี้ฮะนักเรียนไล่จากข้าง ในก่อน เห็นไหม ชุดนี้ก่อน2กำลังลบ2ก่อน นะครับ2กำลังลบ2เอาไปคูณกับ8ก่อน อ่ะมาดูกัน ทีนี้บางคนถามเอ๊ะครูแล้วมันจะ ตัดอะไรกันได้ไหม คืออย่างนี้ ไอ้32นะฮะเมื่อกี้เราจำได้ไหม2 2 4 4 2 8 8 2 16 16 2 3 2ก็คือ2กำลัง5 16ก็คือ2กำลัง4 8ก็คือ2กำลัง3มันฐานเดียวกัน มันจะมีจุดหนึ่งที่มันร่วมกันอยู่เดี๋ยวมันจะตัดกันได้ นะครับเอาละทีนี้ครูก็เริ่มก่อนเลยครับ32ก็คือ2กำลัง5 16ก็คือ2กำลัง4 8ก็คือ2กำลัง3ถูกไหม แล้วกระจายลบ2เข้ามาก็กลายเป็น2กำลังลบ2ถูกไหมครับ แล้วก็ กำลังลบ3ลบ4แล้วก็ลบ5ทำทีละคู่นี่ก่อนฮะ เห็นไหมว่ามันกำลัง3มันกำลัง2ฐานเดียวกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกัน3บวกกับลบ2ก็ได้อะไรครับ1ก็เหลือ2กำลัง1ฮะชุดนี้ ก็เป็น2กำลัง5 2กำลัง4แล้วก็2กำลัง1ถูกไหมครับและนี่ก็ทั้งหมดยกกำลังลบอะไรก่อน ลบ3ลบ4แล้วก็ ลบ5เท่ากับ ก็ทำข้างในต่อเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวนะ วงเล็บเกินขออภัยแก้ไขก่อนฮะ เอาใหม่นะลบ3ต้องอยู่นี่ ต้องเป็นลบ3ลบ4แล้วก็ลบ5เวลานับมันต้องมีปีกเท่ากันนะครับ ก็ กระจายลบ3เข้ามาถูกไหมเนี่ย นี่มันอยู่แค่นี้ ก็เป็น2กำลัง5 2กำลัง4 2กำลังลบ3อันนี้ก็ยกกำลังลบ4อันนี้ก็ยกกำลังลบ5 4 2กำลัง4กับ2กำลังลบ3ก็เหลือ2กำลัง1 ถูกไหมครับ ยกกำลังลบ4ลบ5นะ ก็กระจายเข้ามาอีก2กำลังลบ4ถูกไหมครับ5กับลบ4ก็เหลือ1ก็กลายเป็น2กำลัง1ทั้งหมดยกกำลังลบ5ก็คือ2กำลังลบ5นั่นเอง นะครับแต่2กำลังลบ5ก็คืออะไร1ส่วนด้วย2กำลัง5ซึ่งก็คือ1ส่วน32ตอบข้อจอจานครับ โอเคไหมครับ นี่หมดไป5ข้อ นะฮะอันนี้ครูทำไว้ชุดนี้ทำไว้10ข้อนะครับก็มีค่าการเดี๋ยวเฉลยวันนี้เอาแค่5ข้อก่อนเดี๋ยวจะมาต่อเป็นชุดที่2นะครับ อีก5ข้อนะครับก็ยังไงลองดูแล้วถ้ามีอะไรสงสัยก็ สอบถามได้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ